วันนี้จะพามาดูเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงอาจารย์ตีใหญ่นะครับ เหรียญนี้มีชื่อว่าเหรียญหยดน้ำเสือกระโจนปี สองห้าสองสอง เบื้องต้นหยิบขึ้นมาจะต้องดูสีผิวเหรียญนะครับ จะออกส้มเหลืองนะครับผมตามรูปดังนี้นะครับ ช็อตต่อไปมาดูที่พิมพ์หน้านะครับ ใบหน้าท่านนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เหรียญที่หนึ่ง สอง สาม เป็นเหรียญแท้ เหรียญที่สี่คือเหรียญเก๊ สามจุดหลักบนใบหน้าท่านที่เหรียญเก๊ทำไม่เหมือน สิ่งแรกคือถุงใต้ตาขวาของท่านต้องมีนะครับ เหรียญเก๊มีแต่มีไม่มากนะครับ ถอดพิมพ์มาไม่ติดครับ จุดที่สองคือในตาด้านซ้ายของท่านครับ จะมีคล้ายๆติ่งขี้ตาลงมานะครับ เหรียญเก๊พยายามถอดนะครับ แต่มันกลายเป็นบวมๆกลมๆแปลกๆนะครับ จุดที่สามคือปากของท่านนะครับ ปากของท่านจะแบนๆเรียบไปหมดนะครับ แต่เหรียญเก๊มาทำเป็นเหมือนมีกระจับครับ ดูง่ายๆนะครับตรงนี้ จุดต่อไปครับตำหนิตรงจุดสองนาฬิกานะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นเม็ดคมๆนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับผม เหรียญแท้สามเหรียญคมหมดนะครับ เหรียญเก๊พยายามถอดกลายเป็นบวม บวมเหมือน เหมือนสิวอะ แต่อันนี้เป็นเป็นเม็ดขึ้นมาเลยเหมือนไฝ แล้วก็เห็นสี่เหลี่ยมที่ผมทำไว้ไหมครับ นั่นน่ะเห็นไหม จะมีเส้นขีดขนแมวยาวขึ้นไปเลย นั่นแหละครับ อันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับ เหรียญแท้ต้องมีนะครับผม ถ้ามีแบบนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงตัวตัดครับ สองจุดหลักๆที่ผมใช้ดู จุดแรกอยู่ตรงกอไก่นะครับ พลิกขวาไปจะเจอเส้นครับ นี่ครับ ตามในรูปเลยครับ มีมากมีน้อยต้องมีนะครับผม ถ้าฉีกทรายเยอะ เส้นก็อาจจะมีน้อยนะครับผม แต่ถ้าฉีกทรายไม่เยอะ เส้นก็จะมีเยอะตาม อ่า อันนี้จุดตัดตัวแรกนะครับผม ต่อไปจุดที่สองครับ จริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดท่าไม้ตายของผมเลยนะ ถ้ามีคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อยู่ตรงหน้าเสือครับ ตามภาพเลยครับ จะเป็นร่องไม่ลึกมาก แต่มีขนาดกว้างพอสมควรนะครับผม หันมาเนี่ยผมเจอทุกเหรียญนะ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ยากดูไม่ยาก เหรียญนี้ราคาเช่าหายังไม่แพงมาก อยู่ประมาณพันกว่าบาทไปจนถึงหลายพันนะครับ ถ้าจะเก็บก็รีบเก็บนะครับ อายุเหรียญก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับผม เอาละครับ ขอบคุณครับ